วันนี้ป้านาจะมา แบ่งปันวิธีการตัดกางเกง ใส่นอนเนาะกางเกงขาสั้นเนาะ ประมาณ คนสำหรับเอว30เนาะ สะโพก35อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวป้านาจะเอาผ้าชิ้นนี้นะคะ มาตัดคือผ้าคอตตอนนะคะอันนี้ มีประมาณเมตรครึ่ง เมตรครึ่งเนี่ย ถ้าเราทบแล้วอ่ะ มันจะได้กางเกงนอน3ตัวขาสั้นเนาะ ทีนี้เราจะมาทำให้ดู1ตัว นะคะ คือวิธีทำก็คือว่า เราเอาผ้าทางยาวเนาะ อันนี้คือริมผ้าเนาะเนี่ย ริมผ้า เนาะแล้วก็สมทบริมผ้ากัน สมทบทางยาวนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าหากันอีกชั้น อย่างนี้ พับเข้าหากันเป็นอย่างนี้นะ คือมันจะได้ชิ้นหน้าชิ้นหลังเนาะเราจะตัดพร้อมกันเลยชิ้นหน้าชิ้นหลังคือกางเกงใส่นอนแบบสองใส่ได้สองหน้าอะไรอย่างเงี้ย เนาะแล้วเราจะมาทำให้ดูนะคะ นี่นะคะเราวางผ้าอย่างนี้แล้วเนาะ เราก็ทบสี่ชิ้นเนาะเข้าหากันอย่างนี้คือนี่คือทางยาวผ้า เนี่ยเราทบเป็น4ชิ้นอย่างนี้แล้วเนาะ แล้วทีนี้เราก็จะมาหาจุดเอวเนาะ สมมติว่าเอว30หาร4สมมติว่าเอว30หาร4ได้เท่าไหร่ ได้7กระเบียดนะคะ เกือบ7ครึ่งนะคะ7ครึ่งแล้วก็มันจะได้เผื่อหลวมประมาณ3นิ้ว นะคะ ทีนี้เราก็ มาทำ ที่ใส่ยางยืดประมาณนิ้วครึ่งเนาะ แล้วก็ตีเส้นมาร์กไว้เลย เผื่อไว้เลยค่ะนี่ใส่สายยางนิ้วครึ่ง แล้วก็ หาจุดเป้าลงไป หาจุดเป้าลงไปประมาณ13นิ้วจากเส้นที่เรามาร์กนะคะ13นิ้ว คือเวลาตัดกางเกงนอนใส่นอนเนี่ยต้องให้เป้าหย่อนๆหน่อยเนาะถึงจะใส่สบาย13นิ้วเราก็ตีให้2ด้านเลย แล้วก็เอาไม้บรรทัดขีด จุดเป้า อันนี้เราไม่ต้องสร้างแบบนะคะ คือกางเกงนี้มันกางเกงใส่นอนเราสร้างบนผ้าก็ได้ อันนี้คือระหว่างเอวกับตะโพกนี่เราก็เอาเท่ากันเลยนะคะ คือเอวตะโพกเนี่ยเราไม่ต้องไปวัดอะไรมาก ทีนี้ เราจะเอาความยาวนะคะ ความยาวกางเกง วัดจากขอบเอวลงมา 18 นิ้ว เราเอาความยาว 18 นิ้วเนาะ จากเส้นที่เรามาร์กน่ะ จากเอวลงมา 18 นิ้ว สองข้างเลย 18 นิ้ว แล้วลงไป 18 นิ้ว นี่นะคะ มาร์กไว้ แล้วตีเส้น ปลายขานะคะ หาจุดปลายขา อันนี้จุดเป้า จุดเอว 3 จุด ตัดง่ายค่ะ กางเกงใส่นอน ก็คือ เราจะเอาปลายขาบานเท่าไหร่ สมมติว่า เราเอา9เนาะ เรามาร์กไว้ แล้วเรา จากเส้นเป้าเนี่ย เราตีลงไปเลย ขีดลงไปเลย นี่นะคะ ขีดเฉียงลงไปเลยนะคะ จากปลายขา อันนี้เส้นเป้า แล้วทีนี้เราก็ มาโค้งเป้านะคะ โค้งด้วยมือก็ได้ นี่นะคะ เราโค้งด้วยมือนะคะ แล้วก็ตีเส้นขึ้นมา นี่นะคะ ตีเส้นขึ้นมา นี่นะคะ หลังจากเราทำเส้นเป้าแล้ว จุดเอวหลวมมันจะลดลงไปนะคะ ทีนี้จะเหลือเท่าไหร่ จะใส่ได้ไหม 9 ครึ่ง คือเอว30อะเนาะ 30 30มันก็จะได้ความหลวมออกมา 8 นิ้วนะคะ ไม่น้อยนะคะ ก็โอเคอะพอดีอะ เดี๋ยว 8 นิ้วนี่โอเคนะ ก็ทำได้ แล้วเราก็มันจะมาเผื่อนะคะ เผื่อ 1 นิ้วนะคะ เผื่อพับ 1 นิ้ว เผื่อพับ เผื่อเย็บนั่นแหละ นี้เรามาตัดนะคะ ได้ตัวหนึ่ง ข้างบนนี้นะคะ เราเผื่อแล้ว เราก็ไม่ต้องไปตัดแล้ว เพราะว่าเราเผื่อแล้ว คือเผื่อเย็บยางยืดเนี่ย นิ้วครึ่งแล้ว เราตัดปลายก่อนนะคะ ตัดปลายขาก่อน นี่นะคะ นี่คือปลายขานะคะ หรือตัดเป้า เพื่อเย็บนะคะ เพื่อเย็บประมาณ1เซนก็ได้ นี่นะคะ จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะ กางเกงใส่นอนนะคะ จะออกมาลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราใส่ยางยืดแล้วมันก็จะเหลือประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็แบ่งออกมาเนาะ2ชิ้น จะได้2ชิ้นนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เราจะเย็บ ปลายขาสองข้างนี้ก่อนก็ได้ อยู่ที่เราจะเย็บ อย่างนี้ พับ ด้านถูกกับด้านถูกชนกันก่อน อย่างนี้นะคะ เย็บปลายขาก่อน แล้วแต่ความสะดวกค่ะ บางคนก็จะเย็บเป้าก่อนก็มี เราเย็บปลายขาก่อนนะคะ สองด้านค่ะ ปลายขาสองด้านเสร็จแล้วเราก็มาประกบค่ะ ประกบ เป้ากางเกงค่ะ นี่ประกบอย่างนี้ สองด้านเลยเย็บเข้าด้วยกัน บางคนก็จะประกบ เย็บอย่างนี้ก่อน เย็บอย่างนี้ก่อนบางคนน่ะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ เย็บเข้าสองด้านก่อนค่ะ ระหว่าง เส้นเป้าสองข้าง แล้วมาคลี่ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บนะคะ พอเย็บเสร็จ อะไรเสร็จ เราก็จะมาให้ดูนะคะ อันนี้เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเอวนี่นะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ ใส่ยางยืดนะคะ อันนี้ยางยืด1นิ้วนะคะ เวลากางเกงใส่นอนเนาะ ใส่ยางยืดไม่ต้องแน่นมากนะคะ ถ้าแน่นมากอ่ะ มันจะอึดอัดนะคะ เราเอาแค่28ก็พอเนาะ ยางยืดแค่28แล้วก็เอวคนใส่เนี่ยจะ30นะคะ สะโพกนี่40 ขาประมาณ9นิ้ว ก็พอดีค่ะกางเกงใส่นอนนะคะ ผ้าคอตตอน ความยาว18นิ้วนะคะ วิธี ตัดกางเกงใส่นอนด้วยตัวเอง ถ้าชอบก็ขอกดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ ติชมมาได้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ